โห
เฮ้ยมันไล่นี่แทนแล้วมันไล่นี่แล้วไม่เป็นไร
เล่นอะไรกันใต้ดิน
เฮ้ย
เนี่ย
ฟาดวืดอีกฟาดวืดสองดอกเลยวะ
พี่ เดี๋ยวไฟฉายใครมาตกอยู่ตรงนั้นน่ะ
ของแนง
ของพี่เหรอ
กู
เอ้ามันเลิกไล่นี่แล้วนะมันเลิกไล่นี่แล้วนะ
วางเองกูวางเองกูไม่เอา
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอวะวางไม้อัดแล้วหนีเลย
เอ๊ะ
<laughs> มันไปเตะเครื่องด้วย
มันไม่อยู่ใกล้ผม
ทำไมมันโอ้โหแม่งขายติมและ
มันกลับมาไล่นี่แล้วมันกลับมาไล่นี่แล้ว
ขายไอติมวอว่ะไม่กินได้ไหมไม่อยากกิน
มันกลับมาไล่นี่มันกลับมาไล่นี่มาเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะ
ช่วงนี้อยากกินเนสเล่
เอ๊ะ
ใครวะ ไอหยกเหรอ
กูดิ
เอ้ยฟาดวืดอีกแล้ววะ
ไอกุญแจมืดนี่มันอะไร
เรียบร้อยฆาตกรตาบอดฆาตกรตาบอดไว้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 
แกปลอมเก็บไว้เถอะ
ใครวิ่งมาทางนี้
เอาไว้รอ
ปั่นเครื่องดิ
ว่าได้มาเต็มเลยแล้วแม่งไม่รู้ใช้ยังไง
มันไปไหนแล้ววะเฮ้ยมันกลับมาแล้ว
เออ
ชิบหาย
ทำไมมันดูใกล้ๆกูจังวะ
นั่นดิ
อยู่ไหนอะ
พี่จะบอกว่าอยู่ไหนดีหรอวะ อยู่กับพี่แล้วกัน
ไม่ได้อยู่ข้างใต้ใช่ไหม
มันยังไม่เลิกไล่เลยชิบหาย
ไอ ขายไอติมวอลมาแต่ไกลกูได้ยินเสียงขายวอลแม่ง
ฟาดวืดอีกแล้ววะฟาดวืดอีกแล้ววะ ฟาดมันฟาดมาประมาณ5 ครั้งแล้วยังไม่โดนเลย วืดอีกแล้ว6แล้วมั้งเนี่ย7แล้วมึงจะโดนไหมเนี่ยสักครั้งหนึ่งมึงโดนกูเถอะ กูสงสาร มึงยังไม่โดนอีกแล้ว8แล้ว เอากู10เอา9แล้วเอามึงให้ถึงเอาให้สุดเอาให้สุด เอาให้สุดเอาให้สุดเพื่อน เอาให้สุดเอาไม่ฟาดแล้วไม่ฟาดแล้ว
เอามาแม่งเสียดายว่ะอีห่าลุงนี่เอาต้มไวมาดีกว่า
10แล้ว10แล้ว
นึกว่าจะเจอฆาตกรดีมันดี
เฮ้ยมันเล่นปะเนี่ยมันขำปะเนี่ย มึงขำหรือมึงจริงมึงบอกกูมาดิ
เอ๊ะ
กูว่ามึงจริง <laughs> กูว่ามึงจริงแล้วว่ะเพื่อนในกระโดดเลย
อยู่ไหนครับพี่
พี่จะบอกว่าอยู่ไหนดีวะ เออสตันไปซะ เรียบร้อยฆาตกรตาบอด
ซ่อมอยู่หน้าประตูทางออกเลยไอ้เหี้ย
ฆาตกรตาบอด2 รอบแล้ว
แล้วออกมาได้ เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียง
มาทำไม
มันตามนี่มามันตามนี่มา
เดี๋ยวนะกูเพิ่งมึงไม่มีใครปั่นเครื่องกันอีกเลยเหรอเมื่อ
เอ้ย
เนี่ยปั่นอยู่เนี่ย
กี้กูกับพี่ไปนั่น
ปั่นปั่นไปเลยมันไล่ที่คนเดียว
แต่กูโดน
กูก็เลยถามนี่ไงว่ามึงมาทำไม
แต่กูปั่นคนสุดท้าย
ไอ้สัตว์ปั่นระเบิดด้วย
แต่กูเสร็จก่อน
ขอโทษไอ้สัส
เนาะ
ไม่ต้อง
เออกูเข้าใจ
ปั่น
ปั่นไปเลยมันไล่
แล้วทำไมไม่เสร็จกัน
ปั่นไปเลยมันไล่นี่คนเดียวนี่จุกคะแนนจุกเต็มแล้วตอนนี้เนี่ย
มีเครื่องกำลังเสร็จ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องลนอะไรทั้งนั้นมันไม่ตามใคร
มึงมาทำไมเนี่ย
ไม่ได้มาทำไมมาปั่นเครื่อง
กู
โอ้โห
พี่ใช้ไฟฉายจนจะหมดเลยชิบหาย
ถ้าปั่นตรงนี้หมดอ่ะเดี๋ยวมันจะโซนได้ดิ
เออชิบหายโด
ไอ้เหี้ยมีคนล้มว่ะ
นห้องใต้ดินด้วยวะ ไอ้เคี้ยมันไม่อุ้มด้วยวะ มันฟาดศพ มึงแค้นปะเนี่ย
มันบอกว่ากูเล่นก่อนกูเล่นก่อน
หมั่นไส้แน่
มันอุ้มแล้ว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  โดนห้องใต้ดินด้วยวะ คิดว่านะเอา มันจะไปไหน เอาชีวิตเอา
เย็ดเป็ดซ่อมแล้วแม่ง
มันเอาหลุดเฉยเลย มันจะถึงที่ฮุกอยู่แล้วมันจะหลุดก่อน
ขอแบบฟาดเต็มเต็มหนังหน้าอะไรอย่างเงี้ยเอาไอ้เหี้ยช็อตแหละ
ไอ้เหี้ยทางตันไอ้สัตว์ ทางตัน เอาเปิดตู้หากูอีกกูไม่อยู่แถวนั้น
เจ้าพี่ได้เลยเว้ย
สรุปนี่ยังไม่โดนแขวนเลยนะเนี่ย
ไอ้ห่าย่อจออีกแล้ว
ทำไมน่ะ
ย่อจออีกแล้ว
เอาฟาดวืดอีกแล้ว เอ้ยวืดอีกแล้ว
ใต้ดินนะ
มึงเอาใต้ดินไหนมึงบอกเขาดีๆใต้ดิน
อ่ะ วางไม้อัดไปเลย
ใต้ดินใต้บ้านอ่ะ
เฮ้ยไฟฉายหมดว่าอยากใช้
หน้าประตู
ไฟฉายหมดเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอไฟฉายแล้วเจอไฟฉายแล้วเจอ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 ไฟฉายแล้วเดี๋ยว
พะแนงทิ้งอยู่ในโรงเรียนอนุบาล
มึงเสร็จกูแน่มึงกูอ้อมกลับไปเอามึง
เปอร์เซ็นต์
กูอ้
แถวนี้อันตรายเขาจูกันอยู่
อมกลับไปเอาแน่กูบอกเลย
ไปปั่นตรงอื่นก็ได้
80%
ไหนวะไหนวะไหนวะเมื่อ
ช็อตเล่น
ไอ้เหี้ย
กี้เห็นอยู่
แม่ง โอ้ยไอแดก
ไอ้เหี้ยได้แล้วกูได้ของเล่นกูแล้วไฟฉายขยายส่วน
มาใครมาวะเนี่ยแมวทุ่ง
จูกันอยู่แถวไหนนะพี่
มันยังตีไม่โดน
แมวทุ่ง
แล้วเดียว
เลยชิบหาย
พอกูเห็นแล้ว
แมวทุ่ง
เพื่อนมึงปิงเท่าไหร่วะกูอยากรู้
เขาไม่อาจจะไม่ปิง
คือเครื่องที่เหลือมันอยู่ในโรงพยาบาล
อ่ะเดี๋ยวไปเอง
ทีเดียวสามคนเลยไป ไป
โรงพยาบาลอยู่ไหนวะ
ไม่ไอ้ ไม่ได้ตามกูมากูอยู่ข้างหลังมึงมึงมานี่ทางนั้นไม่มี ทางนี้
เรียบร้อยฆาตกรตาบอดอีกแล้ว เอามึงไม่ต้องไปเล่นกับใครวันนี้มึงเล่นมึงอยู่กับกูแหละ
เนี่ยเครื่องเนี้ย
มึงอยู่กับกูแค่สองคนนี่แหละ
ห้าเครื่องพี่
แต่ว่ามันอันตรายนะกูบอกเลย
เอ้ยล้มจนได้
โอ้โห
มันน่าจะแค้นพี่มาก
เอาแม่งเอากระดิ่งฟาดกระดิ่งด้วยกระดิ่งไม่อุ้ม
ๆแต่ไหม
มันไม่อุ้มเหรอเท่าไหร่แล้วพี่
ไม่อุ้มไม่อุ้ม อุ้มแล้ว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 
เออไปอยู่คืนก่อนละ
คือพี่ไม่มีคะแนนอะไรเลยนอกจากจุกจุกแม่งเต็มตั้งแต่กี่วิที่แล้วไม่รู้
น่าจะทันนะ
อ้าว
ทันไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจูนพี่หลุดแน่นอนพี่หลุดแน่นอนพี่บอกเลยมันหาที่แขวนไม่เจอ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวฮิวตัวเองกัน
เกินแล้ว
โอ้สุดยอดครับ
ถือว่าถ่วงได้อยู่
เราอยู่บ้านเก่านะ
60% แล้ว
มาที่ประตู เออเนี่ยประตู
พี่เบนซ์อะ
พี่ไม่พี่อยู่ประตูแล้วพี่
โอเคถ้าหนูออกอะนะ
ออกเลยออกเลยเลย สรุปจูนมาประตูที่พี่เปิดเฉยเลย
โอเค
ตอนแรกนึกว่าจะไปประตูหยก
ดีแล้วดีแล้ว มันเปื้อ
หิวให้หน่อยหิวหน่อยพ่อหนุ่มกล้ามใหญ่
เดี๋ยวไปกันสามคนเลย
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอวะชุดก็เท่นะทำไมเล่นอย่างนี้
โอเคเสร็จ
ไป
ไป
รอ
ใครโดนฟาดคนนั้นก็ไปก่อน ใครอีกสองคนยังไม่โดนก็ไปบล็อกให้หน่อย
เย็ดเคไปกันสามคน
มาบัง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 
ยังไงเห็นมันโผล่มาแล้ว
บังบังคนละที อ้าว
เอาไอเคมิ
เอ้าทำไมโดนวะ อีเหี้ย
เอ้ย
เอาชิบหายแล้วโดนสอง
ถอนถอนของไม่เป็นไร ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เดี๋ยวถ้ามันอุ้มเพื่อนก็ช่วยจูนแล้วกัน
อะไรวะ
โอเค
มันเล่นอะไรของมันวะเนี่ย
ร้อยเพื่อนจุ่ม ร้อยเพื่อนจิ้ม น่าจะครบร้อยแล้วค่อยเอา
เอ้า
หยกมาล่อมาล่อให้มันฟาดทีหนึ่ง
เดี๋ยวพี่จะไปจุ่มเพื่อน
คุณ เนี่ยกำลังสอน
อ่าอ่าจุ่มเพื่อน มันเคาะแล้วมันเคาะแล้ว
โอเคผมโดนหนึ่ง
เฮ้ยอยา เออไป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 หมดไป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 
Thank you
สองคนนี้ปั่นได้แบบเหมือนคนละ50อะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชิบหายโดนแล้ว
โอเค มาไล่พี่เบนซ์ฮะ
สรุปเครื่องเดียวกันไหม
คนละเครื่อง
อ้าวพลาดไปพลาดไปพลาดไป
โอ้ เพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้พี่ลาไปทางนู้นเออ เพื่อนปั่นอยู่50% 60%
เอาโดนว่ะโดนว่ะจังหวะนี้ไม่มีของเล่นเลยว่ะของเล่นอยู่ไหนฮัลโหล
แมสมีปะแมสมีไม้ไหม น่าจะเหลือไม้อยู่นะไม่มีว่ะ เอามีเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว วืดไปวืดไป
อะไรสักทีพี่เอ้ยเอ้ยโอ้
เอ้ย
ย
ยั
นี่แหละมันจะ
แหละ
งไปยืนชี้หน้ามันดิกู
ห้ามชมห้ามชมห้ามชม
แหม่
ห้ามชมเด็ดขาด
โอ้พี่อีกหน่อยโอ้
เอ้ยมาโถยหมุนช้าไป
ย มันโดนได้ไงวะ
หมุนช้าไปหมุนช้าไป
ไปเปิดจุนเปิดประตูนี้อยู่
เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวไปประตูนั้นก็ได้ เปิดไปเลยนะเปิดไปเลยนะเปิดไปเลยนะ
แต่แมวจุนเด้งอ่ะ
แมวเด้งว่ะ
อ๋อแมวเด้งเหรอ
เพราะมันมาพี่ไปอีกประตูเลยจูนน่าจะตายจูนน่าจะตายไปอีกประตูเลย
มันมาแล้ว มาประตูจูน
แต่จูนเฟสเท่าไหร่เอง
เฟสสาม
สาม
อ้าวอุ
มีด้วย
้ย
ออกเลย
เฟสสามเฟสสามเปิดประตูเลยพี่
โอ้โห
นั่นแหละ
ดูเหมือนใกล้กันเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิประตูใกล้กันมาก
เพื่อนไป เพื่อนลืมมั้ง
เพื่อนซุ่มอยู่เพื่อนซุ่มอยู่
ทันไหมอ่ะ
ใช้เราเป็นเหยื่อล่อวะ
พี่ระวังด้วยนะ แต่พี่มีแทงด้วย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อุ้ยนิดเดียวอ่ะ
<laughs> จะเสร็จอยู่แล้ว
เพื่อนต้องให้เพื่อนเปิดต่อ
อุ้ยโอ้ยพี่เอาให้จบ อุ้ยไม่โอ้ยโคตรเท่
ยัง
<laughs>
เพื่อนเพื่อนไม่ทำอะไรเลย
ได้ชิมเบสด้วยวะ
เพื่อนเห็นทุกอย่าง ไม่ได้
ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้วะไม่ได้
มันมาทางกูเหรอ เอา
เฮ้ยกูน่าจะมีลุกเอง
ปั่นเครื่องตรงเนินได้ปะ
เออเกมน่าจะพลิกอะ ไปก่อนนะเพื่อน
หยกหยก
มา
บาย
ปั่นตรงเนินเอา
ฮะ
ฉันจะบอกให้
ให้เสร็จ
อะไร
คุณไปขึ้นไปข้างบนน่ะรักษาตัวเองให้เสร็จก่อนนะ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็แบบวิ่ง
เสร็จแล้ว
sprint burst ลงมาใส่อันนี้แล้วมันจะขึ้นได้ แล้วช่วยแตะฉันที นางกลับมา เฮ้ยไม่เว้ยนางไม่กลับ
ขึ้นไปข้างบน
เออ
วิ่งจากไหนอะ
วิ่งจากตรงแท่นไม้อะตรงกล่องอะตรงปลายกล่องนะ
อ่ะฮะ อ่ะ
เออเอาวิ่งมาเลย
sprint burst แล้วก็อะไร
sprint burst แล้วก็วิ่งมาแบบลงมาให้ถึงตรงกลางตรงไอ้ที่ฉันนอนอยู่พอดีอะ แล้วมันจะขึ้นได้
อ๋อเดี๋ยวก่อน sprint burst ยังไงนะ
วิ่งวิ่ง
ไม่กดยังไงนะ วิ่งอะ
ก็กดวิ่งเร็วแล้วมันจะเป็นติด sprint burst คุณได้เอามาไหม
มาแต่ว่า LB เหรอ
เออ
ไม่ถึงว่ะ
เลยเขาอยู่กับใครอ่ะ
พี่เบนซ์ปะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาน่าจะปรงแล้วมั้งว่า
พี่เบนปั่นเครื่องไหน
กูสบายเลย เดี๋ยวนะ นึกออกแล้ว
อ่ะมาเครื่องนี้
เฮ้ยมึงจะตายแล้วเหรอ เอ้า
เออว่ะกูลืมเลยว่ากูจะตายนั่นแหละ
ทำไมมึงถึงตายวะ
แห้งตายไง
ก็กูแห้งตาย
เอิม มันอยู่ข้างหน้าปะ หรือพี่เบนซ์วะ
อยู่กับพี่เบน พี่เบนอยากติดข้างบนเหมือนกูบ้าง
จะเสร็จแล้วพี่ สู้
ไม่เป็นเพิ่งเฟสเอาเฟสสองนี่หว่า เหมือนเขาวิ่งไล่จับกันอะ แบบผ่านหน้าไปแบบแน่จริงจับให้ทันสิ
ประตูไหนวะ
เนี่ยใกล้ๆเลย
ตรงนี้ กับตรงนั้นโอ้โห
โอ้โนวัน
โอ้โห
ประตูนี้ พี่เบนซ์คงไม่ซีเรียสหรอกเนอะ แกเฟสสองแล้วอะ
เขาอุ้มพี่เบนอยู่
เร็วเร็วเร็ว
ทันไหมวะทันไหม
เสร็จแล้วออกเลย พี่เบนซ์ขอโทษนะคะ
เพราะว่ามันมีโนวันเฮ้ยใกล้เลยอะ
เฮ้ย ใช่ ไปเลย
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าประตู
วิ่ง โอ้ไม่ได้เอาเดวิดมาเหี้ย
มันมีโนวันนะ เราไม่สามารถช่วยได้
เอา เขาแรงตั้งเท่าไหร่
กูพิมพ์บอกเขาว่าติดปาก